สวัสดีครับ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนเรียนด้วยตนเองนะครับสำหรับผู้ที่สนใจว่าเราอยากสนใจจะไปเรียน วิชานี้วิชานี้หรือคุณครูได้สร้างรายวิชาแล้วอยากให้นักเรียนนะครับ เข้ามาลงทะเบียนเรียนนะครับ มีขั้นตอนดังนี้นะครับ จริงๆแล้วมีหลายวิธีนะครับ แต่ว่า จากประสบการณ์ที่สอนนักเรียนมาเนี่ย วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับนะและผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้นักเรียน มาที่เว็บไซต์ Skyclass ก่อนนะครับ .sirin.ac.th เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้นะครับเข้าไป เลือกนะครับ นะ เลือกหมวดหมู่ของวิชาที่จะเรียนก่อนเลยนะครับนะอย่างเช่น ตัวอย่างที่จะแนะนำก็คือ ว่าเราจะไปเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับไปเรียนกับครูคนไหนนะครับ ก็ คลิกเข้าไป ครับ แล้วนักเรียนก็จะเห็นละว่า ครูคนนั้นนะครับเปิดสอนนะครับวิชาอะไรบ้างนะครับนะ ถ้าดูจากวิชา2วิชานี้นะครับจะมี2รหัสนะครับมี2รหัส นะ แต่ตอนนี้เปิดให้นักเรียนลงทะเบียนแค่1วิชานะครับดูจากตรงไหนครับ เก่งมากครับนะครับดูจากตรงนี้ครับ มีสัญลักษณ์ให้นักเรียนสามารถลงทะเบียนเรียนเองได้นะครับ ก็ นักเรียนก็คลิกเข้าไปที่วิชาเรียนนะครับมันก็จะมาที่หน้าล็อกอินนี้ จากนั้นนะครับนักเรียนก็จะ ใส่รหัสนะครับนะผมเอาของนักเรียน เอา Ariel นะครับนะขออภัย Ariel ด้วยนะครับเอามาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนะ ก็ใส่ user ใส่ password แล้วก็ ล็อกอินเข้าไป มันจะมาเข้าที่หน้า enroll เลยครับนะหน้าที่ของนักเรียนก็คือแค่ ยังไงครับคลิก enroll me นะครับเท่านี้เอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับลงทะเบียนเสร็จแล้วไม่มีอะไรมากเลยนะครับเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดนะครับและผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ นะหวังว่านักเรียนนะครับและผู้ที่สนใจหรือคุณครู นะครับจะสามารถอธิบายนะครับแล้วก็ แนะนำเด็กนักเรียนที่จะเข้ามาลงทะเบียนเรียนได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ